ใครยังไม่ได้เล่น
เดี๋ยวมันก็เป็นอีก
อ่ะเป็นมาริวมาริวมาริวนี่มาริว
ปรารถนาจะติดสติกเกอร์เอ้ยติดติดติดแถบนะคะ
ให้น้องมา
บิง บิง
ให้คุณแดนคุณแดนคุณแดนเร็ว
เดี๋ยวเด็กมันเลือกเดี๋ยวเด็กมันเลือกให้มันเลือก
ใครอ่ะ
หน้าเหมือน
มีผลเร็วมาก
เปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุด เหมือนเหรอ เหมือนเหรอ
อยากดูตอนของครู acting มากที่สุด
กะเหรอ กะ เหรอ พูดเหรอ
ดีนะ
แข็งมาก
กลับนะ หลบหลบใต้โต๊ะ ไปเปลี่ยนชุดไปเปลี่ยนชุด กูกูเม้งอะโดนแน่ ชัวร์
ผมหน้าเล็ก
ชุดอะไร อ๋อ มาแล้วมา
เฮ้ยครู
มีตบท้ายเว้ย
กลับด้าน นี่ก่อนนี้กลับด้าน
เก็บให้ครบเก็บให้ครบ
มันนี่กลับด้าน มันนี่กลับด้านทันลิปสติกประมาณเลย ฝักใหญ่
เร็วอ่ะ
คนไม่พอไหม
ปวดกรามด้วย
ใช่มันชอบทำหน้ามือแบบแบบเมาตลอด สงสารครูคนนั้นดูครูคนนี้เขาคุยกันสิแล้วนั่นคืออะไร
วันนี้ทำอะไรดีอ่ะอย่างเงี้ยจะต้องมี
แกงแกง
แกงแกงต้องมา
เป็นเด่นแบบครูเงาะ
มันเร็วของคุณเจมันก็แบบเป็นเดี่ยวของมัน ก้าก้าอะไรของมัน
อ่า อ่า ขอบใจเปลี่ยนชุดนานมาก
ใช่ว่าคุณเจพูดกัน
กอด
หน้ายิ้มไงหน้ายิ้ม
แต่ฉันไม่ได้กอดอย่างนี้ฉันจับข้างๆอย่างนี้
อันอันที่พี่กองตอนที่แล้วมันใช่เหรอ
ไส้กรอกหมดอะ
กระเป๋า มาก ไม่แต่ความเร็วคือมาเป็นร้อยซองเลยนะ ฉันไม่ได้ขนาดนั้น
แล้วกระเป๋าเนี่ย
ไม่หลายวัน
เออ
พวงมีพวงด้วยอ่ะ
พวกพวกอุบาทมาก มันมีเมื่อกี้มันมีอันนี้ด้วยป่ะ
ส่งมา
มีมีไข่ด้วยป่ะ
ไม่มี
จริงๆให้มันเล่นไข่พวกเราหยิบไข่สองแพ็ค
นางทำท้องพองด้วยนะ
โอ้เล่
นางยัดพุง
นางรัดพุง
แม่
อ๋อมันยัดมาในพุงของมันเนี่ย
ทำไมเปลี่ยนมาริวเหมือนครูก้องเลยนะแบบ
เฮ้ยมาริว
ตกโกกอ่ะเหมือนครูก้องเลยแบบ
จริง เออมาริวเหมือน เหมือน
มาแล้วนั่นไง
เปิดตัว acting เปิดตัว acting เสี่ยวอ่ะ อยากจะมาไหมหน่อย
ต้องเป็นหนูแน่
เออโบ๊ทเป็นปูแน่ๆ
แกง เป็นไงบ้างวันนี้เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
แกงแกง
แกงแกงแกง ดีเนาะวันนี้แต่เช้าเลยเนาะ
เราว่าวันนี้วันนี้เรามาทำเอ็กซ์ไซส์กันดีกว่า
เอามา
มา
ลุกลุกเร็วเร็วลุกลุกลุกหาพื้นที่ของตัวเอง มาเรามาเอ็กซ์ไซส์กันหน่อย เดิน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 มาเก็บเก้าอี้
ทำอะไรดีวันนี้ทำอะไรดีวันนี้ทำอะไรดี
ครูปูทำอะไรดีครับวันนี้
ทำอะไรดี
ขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำครับ
ไม่ได้ ไปไหนมาเร็ว
เข้าห้องน้ำ
เข้าห้องน้ำนะมาเร็วอ่ะ มาเร็วนี่เข้าห้องน้ำประจำไม่ได้อยู่นี่อยู่นี่ ปวดท้องนั่นเอาไว้ใช้คลาสอื่น
แกงกินยายังอ่ะ
ทุกคนหาพื้นที่ของตัวเอง
ได้ได้เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง
วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอะไรครับครูครูเต๋า
อ่าเอ็กซ์ไซส์ก่อนดีกว่าเอ็กซ์ไซส์
เอ็กซ์ไซส์ก่อน
เนาะวันนี้เอ็กซ์ไซส์ก่อนอ่าทุกคนหาพื้นที่ของตัวเอง
อ่า
หาพื้นที่ตรงไหนก็ได้ไหนก็ได้
ได้แล้วแหละ
ไหนก็ได้
ทุกคนหาพื้นที่ของตัวเองนะครับนะ
แยกแยกกันแยกกันนิดนึง เออ เป็นผู้หญิงค่ะ
ได้ยังอายังพร้อมยังวันนี้เราเรียนเรื่องอะไรครับครูเต๋า
เดี๋ยววันนี้
ขยับมาข้างหน้าได้ได้
เราจะให้
ขยับมาข้างหน้าได้นะขยับ
อะไรนะ วันนี้เราจะให้คิดนะแล้วก็ให้
ตั้งใจฟังนะตั้งใจฟัง
ข้างในมันต้องออกมาชัดๆรู้ป่ะ
อ่ามันต้องมีสตินะใช้สติด้วย อืมอ่ะหลับตา
หลับตาทุกคนหลับตามาแล้ว
หลับตาครับ
หลับตาเราต้องมีความเชื่อนะ
อย่าเล่น
หลับตา
หลับตา
ห้ามเล่นห้ามเล่น
มีสมาธิครับมีสมาธิ
ยังยังลืมตากันอีก
ยังยัง
มาโอเคเนาะมีความเชื่อเนาะ ทุกคนตั้งใจ
ใช้จินตนาการใช้ความเชื่อ
อืม เอ๊ะ มาอย่างแรกยังไงดีครับพี่เต๋า
ให้ทุกคนเป็นสาหร่าย
อ่า ทุกคนหลับตาหลับตาไม่มีขำไม่มีขำ
นะ
keep character อยู่นะ
ลองลอง ใช่ลองนึกว่าเป็นสาหร่ายสาหร่ายอยู่ในทะเลมันเป็นยังไง
อย่าเล่นครับอย่า
สาหร่ายเป็นยัง
คิด
เล่นครับ
ไง
ตาม
มีสมาธิครับ
ไม่เล่นไม่เล่นหลับตาจินตนาการ
ลองคิดตาม
อย่าลืมตานะสมาธิ
จินตนาการ
อย่าอย่าหลับตาลืมตาไอ้ลืมหลับตา
สมาธิหลับตา
ไม่ได้ไม่ได้
อะไรมันเคลื่อนไหวยังไง
สาหร่ายสาหร่าย
เป็นสาหร่ายสาหร่าย
นึกให้เป็นสาหร่าย
เป็นยังไง
โอ้ยครูมันยากอ่ะโบทำไม่ได้
ใช่ใช่ใช่มันยากใช่แต่ต้องต้องเชื่อมันนะพี่โบ๊ทนะ
เฮ้ยมาริวชัดแล้วแหละมาริว
อ่า
พี่โบ๊ท
ชัดแล้ว
แม็กเราว่าเราว่าแม็กได้แล้วนะแต่ว่ายังได้อีกยังได้อีก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเออไปพักก่อนไปพักก่อนมาริวไปพักก่อนนั่งเลย
ไหนไหนเชิญ
พี่โบ๊ทมีสติมากกว่านี้
ไม่ไหวนั่งก่อนเลย
สาหร่ายสาหร่าย
สติมากกว่านี้
กูเข้าใจนะกูเข้าใจดี
ยังไง
ค่อยๆหลับตาแล้วมีสติมากกว่านี้
สาหร่ายโดนน้ำทะเลเป็นยังไง
เอาอย่าเล่นกันสิเป็นสาหร่าย
อ่า ชัดอ่านี่ยังชัดชัด
เออภาพในหัวเราต้องชัดนะ
อ่าไก่ชัดมาก
ต้องเอาออกมาเอาออกมาเป็นสาหร่ายได้มากกว่านี้นะ
ครูปู ต่อเลยค่ะครูปูต่อเลยค่ะ
เอ
มาเป็นสาหร่ายกันแล้วนะ
ออ่า อ่ากูปูนำเลย
เป็นปลา
อ่า
อ่าเป็นปลา
เป็นปลาเป็นปลา
เป็นปลา
หลับตาทุกคนหลับตาจินตนาการไว้อ่า
ปลามันเป็นยังไง
อ่าออยดีออยดี
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้หลับตาหลับตาต้องคิดต้องคิด
ไม่ได้
อืม
มันว่ายในน้ำเย็นแค่ไหน
เอามาเร็วปวดท้องนั่งเลยนั่ง
เก๋กันนิดได้อยู่นะ
เออในน้ำมันมีปลาฉลามไหม
ปลาฉลามมีไหมอ่าเจอปลาฉลามแล้วปลามันเป็นไงเงาะ
เออ
เป็นปลาทะเลไม่ใช่ปลาไหล
นี่ครูปูครูปู
เป็นปลาน้ำจืดหรือปลาน้ำเค็ม
ฝั่งแดนยังไม่ชัดเลย
ฝั่งแนทนี่เป็นอะไรเนี่ยไก่เอ้ย
ปลาทอง
ปลาทอง
เออปลาทองมันจะเป็นยังไงมันจะออกมาได้มากกว่านี้ไหม
อ่ะทีนี้ปลา ปลาเจอ ปลาเจอปลาฉลามเป็นยังไง
อ่ะเป็นไงปลาจะเป็นฉลามเร็ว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 ปลาจะเป็นฉลาม
อ่ะ เร็ว มันทีอ่ะ
จังหวะต้องไม่เหมือนกันนะ
อ่ะจังหวะจังหวะต้องไม่เหมือน
จังหวะมันต่าง
จังหวะไม่เหมือนกันนะ
กันนะ
จังหวะมันต่าง
เต่าได้อีกเต่าเต่าทำอะไรได้อีกไม่สุด
มาอีกมาอีกมา
เอาช้าช้า slow slow
ช้าช้า
slow slow slow
ค่อยๆ
ริวได้มากกว่านี้อีกได้มากกว่านี้อีก
slow จังหวะมันจะเป็นยังไง slow
Slow อ่า
จังหวะเป็นไง
อ่า ไหนอ่ะเป็นเป็นพายุมั่งพายุระดับแบบลมลม
อ่ะเป็นพายุเป็นพายุ
เป็นลมก่อนเป็นลมก่อน
ลม เป็นลม
พายุเราจินตนาการว่ามันจะแรงแค่ไหน
อารมณ์ก่อนลมก่อนเสา
อ่ะนะ
ลมเบาๆก่อนเนาะลมเบา
อ่ะเป็นลมเป็นลมก่อนเป็นลมเป็นลม
ขอลมเบาๆก่อน
ๆขอลมเบาๆโอเคดีมากอ่ะเป็นพายุเริ่มแรงขึ้นเริ่มแรงขึ้นเริ่มแรงขึ้น
เออมันพัดขนาดไหน
อ่า แรงขึ้นพัดขนาดไหนมันรู้สึกยังไง
เออมันพัดรถลอยไปแล้วน่ะ
อ่า รถลอยปิวเลยนะ
เรียบร้อย
รถลอยเลยนะพัดเอาเร็วๆพายุได้อีก
อ่ะลืมตาลืมตาทำลืมตาทำแล้วจินตนาการให้เห็นภาพในหัว
ลืมตาลืมตา
ลืมตาอ้าวพายุมันมาความถี่ขึ้นความถี่
เออไก่ชัดอ่ะ เออ
ดีมากดีมากดีมากโอ้ฝั่งนี้ดีมาก
ปู ปูปูไก่ชัดอ่ะไก่ชัด
จังหวะมันเปลี่ยนไปได้อีกได้อีก
ไก่ชัดไก่ชัดมากเลยไก่ชัดมากเลย
อะไรนะ
มาเดี๋ยวเรามา
มาเร็วมาเร็วได้อีก
อ๋อได้ได้
มาโอเคโอเคโอเคเดี๋ยว ฮะ เดี๋ยวเรามาเป็นไฟอ่าทุกคนเป็นไฟเปลวไฟ
อ่ะ นะ
เป็นเปลวไฟ
นึกว่าไฟเนี่ยเวลามันมัน
คิดว่าตัวเองเป็นไฟนะเข้าใจไหม
ลุกลุกลามมันจะเป็นยังไง
ต้องอ่าต้องจินตนาการต้องมีความเชื่อก่อนว่าเออไฟมันรู้สึกไงไฟมันร้อนไหมไฟมันพัดยังไงมันโดนลมโอเคไหม อ่าลองทำที่ลองทำให้คุณดู อ่า เหมือนเลย เหมือนเลย ดูดมาใช่ไหม
ฝั่งนั้นฝั่งนั้น
เป็นไฟเอ้ายังไม่ชัดไฟไหม้บ้านชั้นสองแล้วชั้นสองแล้วเร็วเร็วเร็ว
ชั้นสองแล้วชั้นสองนึกภาพว่าไฟไหม้เป็นยังไง
เร็วเร็วไฟไหม้เป็นไง
ไฟไหม้
เป็นไฟเป็นไฟแรงแรง
ไฟเป็นไฟ แรงกว่าแรง
ไฟแรง
แรงกว่านี้อีกแรงกว่านี้อีก
มันไม่ชั้นสองแล้ว
แรงกว่านี้มาแล้วมาแล้วมาแล้วขึ้นมาแล้ว
ไหม้ชั้นสองแล้วมาแล้วไหม้ชั้นสองแล้ว ไหม้ชั้นสามแล้วชั้นสาม
สองชั้นสอง เป่าชัดเนาะเป่าชัด
ชัด
ชัด
อะเป่าชัดมากเลย
ชัดมากเป่าชัดมาก
โอเค
เพราะว่าเป่าชัดดี
เดี๋ยวเราให้เดินหน่อยมั้ยให้ตื่นตื่นหน่อย
เราเห็นแล้วว่าว่าเป่าเชื่อว่าเป่าเป็นไฟ
อ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวเดิน
ไปดิเดินระดับ
แยกกลุ่มกันแล้วเดินหาโฟกัส หาโฟกัส
หาจุดโฟกัสจุดหนึ่งอ่ะเดี๋ยวครูจะทำให้ดูครูปูทำตัวอย่างนะ
อืม
หาจุดโฟกัสปุ๊บเดินระดับหนึ่งสมมติครูบอกระดับห้าก็เร็วขึ้นระดับยี่สิบนี่ต้องอย่างนี้เลยนะอ่าต้องอย่างนี้โอเคไหม
อืม ดูนะจังหวะเร็วขึ้นมันเปลี่ยนไปยังไง
อ่ามันเป็นยังไง
ใช่ใช่
อ่ะ อ่ะพร้อมแล้วนะหาโฟกัสหนึ่งจุดหาโฟกัสหนึ่งจุด
หาโฟกัสก่อนแล้วเดิน
อ่ะเดินระดับหนึ่ง
อ่าเดินระดับหนึ่ง
เดินเดินวนเดินวนได้เดินวน
อืม
ง่าย
ได้
เดินไม่ต้องไม่ต้องชนกันเดินไปไปของใครของมัน
ระดับหนึ่งนะระดับหนึ่ง
ระดับหนึ่งนะ
อ่า
อืม เพิ่มไหมครับพี่ปู
ระดับเจ็ด
อ่า ระดับเจ็ดเป็นไง
ระดับเจ็ดเป็น
อ่าระดับ
เร็วขึ้นไหม
ยังไง
เจ็ด
เร็วขึ้นขนาดไหน
ระดับเจ็ด
เออโฟกัสด้วยนะอย่าลืมโฟกัส
เดินเป็นยังไงอ่าอ่า
อย่ามองพื้นมองโฟกัสด้วย
หาจุดโฟกัส
โฟกัส
หาจุดโฟกัสก่อนอ่าระดับยี่สิบยี่สิบเอาเร็วเร็วเร็วยี่สิบ
มอง เดิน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 
ข้างล่างด้วย
เดิน เดิน
save ตัวเองด้วย save ตัวเองด้วย
เออ save ตัวเองด้วยโฟกัสอย่าลืมโฟกัสอย่าลืม
save ตัวเอง
อย่าให้ชนกันนะ
โฟกัส
ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดห้าเป็นไง
เงาะอย่าลืมโฟกัสเงาะอย่าลืมโฟกัส
ระยะไกลเลยศูนย์จุดห้า
อย่าลืมโฟกัส
ศูนย์จุดห้า
ศูนย์จุดห้าศูนย์จุดห้า
ศูนย์จุดห้า
ช้าลงแล้วนะจังหวะ
ห้า อ่า
อ่ามันช้าเป็นไงรู้สึกยังไงเวลาเดินขา
ค่อยๆเบาลง
เป็นไง
เราเหยียบมิดขนาดไหน
เฮ้ยมาริวดีนี่ทำดีนี่
อ่าดีดี
พี่โบ๊ทไม่มีสติเลย
อ่า
ค่อยๆ
เดี๋ยวมีเดี๋ยวตบมือแล้วกระโดดนะ
อื
อ่า ระดับห้าระดับห้าระดับห้าก่อนระดับห้าพอปรบมือปุ๊บกระโดดเลยนะ
ม อ่ะเดินระดับห้า
ระดับห้ากระโดดงี้
อ่า
อ่าจำจำครั้งเดียว
อ่าแล้ว
จำอ่า
เดินต่อเดินต่อหาโฟกัสด้วยนะอย่าลืมอย่าลืม
เดินต่อ จำอ่า หยุด อ่าทุกคนแข็งไว้แข็งไว้
แข็งเลยนะแข็งห้ามหัวเราะห้ามหัวเราะนะแข็งเลยแข็งเลย
freeze ไว้ freeze ไว้
เออใช้ความเชื่อนะแข่ง
อ่า
อ่า
แล้วเป็นยังไง
เชื่อ เดี๋ยวต่อไปนะถ้าเราตบมือสองครั้งทุกคนลงไปนอนข้างล่างแล้วเราลุกขึ้นมาใหม่โอเคไหมถ้าบอกให้ลุกนะทุกคนเดิน
อ่ะเดินเดิน
อ่าเดินเร็วหาจุดโฟกัสก่อน
ความเร็วเท่าไหร่ครับ
เอาเร็วระดับหนึ่งค่ะ
อืม
นอน เอาเร็วเร็วไม่ช้าแล้วไม่ช้าแล้วไม่ช้า
นอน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 
อ่าลุก อ่า เดินระดับสิบระดับสิบ เร็วเร็วระดับสิบระดับสิบยังไง
เดิน มันเร็วขึ้นแล้วนะจังหวะ
ระดับสิบ
เร็วเร็วเร็วยี่สิบแล้วยี่สิบแล้วยังไงยี่สิบ
ยี่สิบแล้วยังไง
นอนนอน
นอนนอนนอน
นอน
อ่
อ่า
อ่า มาทีนี้เราจะเอาไงคุณดีพี่เต๋าเป็นอะไรดี
เราจะทำเอ็กซ์ไซส์อันใหม่นะ
เอ็กซ์ไซส์ใหม่
เอ็กซ์ไซส์อันใหม่
ให้เราให้เราคิดว่า
เราเพิ่งโดนมาเลยมันมาด
ใช่ ให้เราคิดว่าเป็น เป็นอย่างอื่นเนาะ
เป็นอย่างอื่นเราต้องคิดอ่าเราต้องไม่ใช่
ไม่ที่ไม่ใช่คนเนาะ
อ่า
คนเราต้องคิดว่าเป็นอย่างอื่นบ้าง
อืม
จินตนาการภาพในหัวต้องชัด
ใช่
อ่า
ความเชื่อด้วยเราต้องเชื่อว่าเราเป็นอะไร
ถ้าภาพในหัวชัดเนี่ยมันจะออกมาทางแววตาเลยเราจะดูแล้วเรารู้เลยเป็นอะไร
ใช่แล้วมันจะส่งถึงเวลาเราอยู่บน
ใช่
ใช่
เวที
ได้ on stage เราจะดีมาก
ใช่ ใช่ใช่ อืม
เม้งนอนลงไปเลยเม้งอ่านอนไปเลย
นอนเลยนะนอนให้สบายหลับตาเลยนะหลับตา
นอน หลับตาให้สบายทำจิตให้ว่างนะ
หลับตานะ
อ่ะฟังด้วยฟัง
ฟังตั้งใจฟังเป็นอะไรดีครับพี่เต๋า
เป็นทุเรียน
เป็นทุเรียน
เอาเร็วเอาให้เหมือน
อ่าทุเรียนมันมีลักษณะเป็นยังไง
ทุเรียนให้เหมือนนะ
ทุเรียนเอาให้เหมือน
ถ้าภาพถ้าภาพเราชัดเราจะเป็นเหมือนทุเรียน
สมาธิ ใช้ความเชื่อ
อ่ะออยดีมากออยดี
ไม่
นี่นี่ออยดีเป็น
ออยดีออยดีออย
ไม่ได้
ทุเรียน
เหมือน
ไม่
กล้องเป็นทุเรียน
ออยเหมือนแล้วเหมือนแล้วชัดแล้ว
ไม่ชัดภาพในหัวเธอไม่ชัดเลย
นั่งใช้สมาธิ
ออยเหมือนแล้ว
ทุเรียนมันลูกเล็ก
อ่านี่ไก่เหมือนทุเรียน
อ้ามก็เหมือนอ้ามเหมือนเหมือนเลยอ้ามเหมือนเลย
อ่า
นี่อะไรเนี่ย นี่ทุเรียนนี่ทุเรียนเหรอ
ทุเรียนมีหนามไหม
แม็ก
หนามแหลมขนาดไหน
ทุเรียนเออ
เจ็บไหมโดนแล้วเจ็บไหม
เต๋าเหมือนนะเหล่าเหมือน
ไหนไหนลองโดนที่เจ็บไหมเนี่ยนี่ยังไม่เจ็บเลยเธอยังภาพไม่ชัดเลยนะเปา
เออเหมือนเหมือนเหมือน
ไหนดูเตยดิ
ทุเรียนอะไรเนี่ยชะนีเหรอ
โอเคอันนี้ได้อยู่
อ่ะตอนเป็นทุเรียนแล้วใช่ไหม
อ่าอ่าเป็นทุเรียนพอพอพอเดี๋ยวมีอันหนึ่ง
อ่าเปลี่ยน
เป็นทุเรียนแล้ว
มีอีก
เปลี่ยน
เนาะ
เอางี้เป็น
เป็นลองกอง
เป็นลองกอง
อ่า
ลองกอง
ลองกองมันลูกเล็ก
เอ้ย
ใหญ่ยังไง
ลองกอง
ง้อเหมือนง้อเหมือนง้อเหมือนเหมือนเลย
มันลูกเล็กไหมมันลูกใหญ่แค่ไหน
โอ้โห
เหมือนนะ
นี่ภาพในหัวเธอเป็น
โอ้
ความเชื่อนะใช้สมาธิลองกองเป็น
ลองกองหรือเปล่า
อะไรนะครับ
ยังไง
โอเค
ไม่ได้ไม่ได้ทำคนเดียว
เหมือนเหมือน
ดูน้องเจด้าเหมือนมาก
ทำได้คนเดียวเราภาพเราต้องชัดอ่ะ
อันนี้คือแบบ
เราเราต้องเห็นเป็นลองกองเลย
เอาให้ชัดใช้จินตนาการล้วนๆพี่โบ๊ท
น่ากินมาก
เออภาพเธอชัดมากดีดีดี
สติใช้สติเยอะๆอ่าลองกองมันใหญ่ไหม
อืม
ลองกองมันเป็นไงผลสีอะไร
โอ้ดูลองกองลูกนี้สิ
อ่าเดี๋ยวเราจะมีเอ็กซ์ไซส์หนึ่งอย่างที่สามารถ
เงาะเนียนเลยเงาะแอบไปนั่งข้างหลังเนียนเลยอ่ะ
ทำให้คนรู้ให้คนรู้ได้ว่า อ่ะทุกคนฟังก่อนนะคะ เราสามารถมองตาแล้วรู้ว่าเพื่อนคิดสีอะไรอยู่ในตา
เอออ่ะจับคู่
โอเคไหม อ่า
อ่าจับคู่
จับคู่
ใครใครยังไม่ได้เล่นใครยังไม่ได้เล่น
เลย คู่จับคู่จับคู่กันจับคู่ใครจะจับคู่กันจับคู่เลย
เอางี้เอางี้ อ่า
จับคู่เลย
อ่าจับคู่เลยจับคู่
มีคู่ไหมเราเรามีคู่ไหมเราอ่ะเราไม่มีคู่เลย
นี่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 กับคุณก้อยนี่
อ่านี่นี่นี่จับคู่เลย
เอ้ย
ไม่แอบอยู่ตรงนู้น
อ่า
อ่า
ด้วย
คุณแมง
ถ้าเรานะภาพในหัวเราชัด
อ่าเนี่ยเนี่ย
นะเอ้ยเอาคู่
มาฟัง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 
โอ้ คู่ปูคู่นี้ไม่ตั้งใจเรียนเลยอ่ะออกมาหน่อยได้ไหมอ่ะไป
ออกมาออกมาลูกออกมา
อืม ไม่เอานะ แก๊งแก๊งออกมานะแก๊ง
เราเรารู้ว่าภาพเธอก็ชัดแล้วล่ะเนาะอ่ะนั่งก่อน อาจจะบอกให้ถ้า
นะ แล้วนั่งเรานั่งลงดีกว่านั่งกับนักเรียนดีกว่านะ
เออเรานั่งดูเหมือนนักเรียนดีกว่าเนาะ
อ่ะ
โอ๊ยผมต้องมาถูก
อ่าเตยจดจดเตย
เนาะ
เตยจด
อ่ะเดี๋ยวจะให้ทำเอ็กซ์ไซส์เลยนะครับครู
อ่าเป็นไรแขนเป็นไร
อ๋ออ๋อพอดีมันหนาวชอบลูบแขน
อ๋อ อ่าแล้วคือเราถ้าเรามองตาเนี่ยเราสามารถทำให้เพื่อนเรารู้ได้ว่าเราคิดสีอะไรอยู่
อ่า
อืม
ได้ได้คือ
ได้
มันมันยากมันค่อนข้างยากแต่ถ้าภาพเธอชัดเนี่ยภาพเธอชัดอ่ะ
มาเร็วมาเร็วต้องมี
ภาพเธอชัดมันจะเห็นเลย
สติ
อย่าไปว่าเขามาเร็วอ่ะ
อืม เดี๋ยวครูจะ
บางทีอาจจะยังไม่ชัดก็ได้
ครูทำให้ดูได้ไหมคะ
อย่างเงี้ยอ่ะมอง ต้องมีต้องมีความเชื่อก่อน
ใช่
แล้วมันจะออกมาทางสีหน้าแววตา
อืม
ฟ้า
นี่ไง
เห็นไหม
เวลาเรามีสติมีสมาธิเยอะๆเห็นไหม
คือถ้าเรามองกันเนี่ยมันจะแบบออกมาเลยเฮ้ยคนนี้คิดสีเหลืองอยู่
มันดูกันได้มันดูกันได้อ่ะลองดู
เชื่อครู มามาลองลองอันสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วเดี๋ยวปล่อยแล้วเดี๋ยวปล่อยแก๊งมากินข้าวแล้ว
อืมอืมอืม
อ่า
ไปแกงไปเถอะ
แกงนี้ดีๆนะ
อ่าตั้งใจตั้งใจอันสุดท้ายตั้งใจ
แก แกเอาเอาคุณเจมองคิดก่อนนะ หรือว่าเราทำเราคิดก่อน
เอาใครเอาใครเขาใครต้องคิดก่อนคะ
อ่ะค่อยๆนะ
ใครใครก่อนก็ได้ค่ะใครพร้อมเริ่มก่อนเลย
ไปก่อนก็ได้นัดกันพร้อมใครพร้อมเริ่มก่อน
สีรุ้ง
พร้อมไหมคู่นี้เป็นไง
นี่ กูเต่ากูเต่ากูเต่า
ได้ยังคะ ได้ยัง
คือภาพเธอไม่ชัดไง
ใช่เราต้องมองใหม่เราต้องมองใหม่
เธอต้องไหนลองทำสิทำให้ดู
ไทยไทยดี
ก็ใครพร้อมก่อนทำก่อนเลย
ไม่บอกไม่ได้บอก ไม่บอกก็ไป
สีขาว ภาพเขาไม่ชัดใช่ไหมครู
ภาพภาพเขาไม่ชัดเขาสื่อไม่เป็น เขาสื่อไม่ชัด
เราต้องสีอะไร สีดำ สีดำ ดี ดีโอเคโอเคดีมากเห็นไหมเขาส่งชัดเรารับชัดเราก็จะรู้
กูมั่วเต๋าอะเต๋าได้แล้วเราว่าเต๋าเป็นคนตาดี
เออ เดาเดา สีอะไร
สีแดง
นี่เห็นไหมชัดส่งชัดพี่กองก็ส่งชัดมาริวก็ส่งชัดเห็นไหมแล้วมันจะรู้มันจะรู้กันดีดีเก็บเอาไว้นะ
อ่าเนี่ยไหนคู่นี้คู่นี้ถู เหมือนกันพี่เตยพี่เตย
อ่าโอเคถูกหมดเลย
โอ้เก่งมากเก่งมากโอเค โอเคโอเค
เราก็ต้องมองมองเข้าไปในตาเขานะ
อ่าโอเค อ่า
พี่เต๋าคะพี่เต๋าคะ
เหมือนเวลาเราร้องเพลงอ่ะแล้วมันไม่มีท่อนร้องอ่ะมันเป็นท่อนดนตรีเราก็พยายามเราต้องส่งไปให้หาคนดูอย่างเงี้ยเราก็ต้อง
สนุกกันใหญ่
อ่าโอเค
ส่ง
พี่เต๋าคะ
โอเคแล้วเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
นะพี่เต๋าพูดปิดท้ายเลยค่ะ
ก็
พี่เต๋า
วันนี้
อันนี้เป็นอะไรมาคะโดนอะไรปลาวาฬเหรอคะ
อ๋อนี่ ได้สับปลาทูค่ะ
ปลาทู
ปลาทูค่ะปลาทูค่ะ
ปลาทูอ๋อ
ค่ะ ก็วันนี้ก็ก็แก๊งก็ตั้งใจเนาะดูดูแก๊งตั้งใจดีอืม อืมครูครูปูว่าไงอะที่ดู
คือเราก็ว่ามันได้แล้วล่ะนะก็ อีกนิดนึงเนาะมันส่งกันได้อีกนิดนึง
อืมอืม
ใช่เราว่าทุกคนทำดีมากอะแต่แต่ว่าก็ยังได้อีกนะเราว่าเราเชื่อแบบนั้นอะ
อืม แล้วครูเตยอ่ะครูเตย
คุณเตยเป็นไงบ้าง
ก็ดีแล้วมันก็ดีแล้ว แต่
อืม
ก็อย่างว่าวงการแบบนี้มันก็ต้องพัฒนาไปได้อีกเยอะๆ
ใช่ใช่
ถ้าถามเนี่ยอ่ะพี่
ก็ฝากเอาไว้
อืม
เต๋าพี่เต๋าถ้าแบบถ้าเทียบกับในวงการเนี่ยพวกเขาได้ถึงมาตรฐานยังคะ
เฮ้ยพวกเขาดีพวกเขาเก่งนะเขาถือถือว่าเป็นมืออาชีพคนหนึ่งเลยเราว่านะ
อืม
อืม
ครูคะไม่ไม่ได้ทำการบ้านมาค่ะ
อะไรนะครับ
ไม่ได้ทำการบ้านมา ที่ครูสั่ง
โหครูวันนี้ร้องไห้ไม่ออกอ่ะ
รู้ไหมว่าพี่เต๋าเขายอมไม่ถ่ายละครมาหาเราใช่ไหมใช่ไหมพี่เต๋า
ใช่ เอางี้ เราอยากร้องเพลงให้พวกเขาฟังเนาะ พวกแก๊งอ่ะเขาจะชอบฟังเราร้องเพลง
อ๋อฟังพี่เต๋าใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
เราเตยเตยต้องร้องไหมคะคุณเต๋า
ร้อง
อะไรนะ
เตยต้องร้องไหมคะ
ทุกคนเลยค่ะ
ใช่ใช่
ช่วยเก็บผ้าเช็ด โอเคค่ะโอเคค่ะ
เนาะเรามาร้อง
ครูเม้งได้ข่าวว่าครูเม้ง
เป็น
โรบอทมอม
เออ ที่เราเรียนมาทางด้านนี้เราไปเล่นมา
อ่าเป็นไง ด้านไหนด้านไหน
โรบอทมอม
อ๋อไหนยังไง
ครูเม้ง
ฮะ
ไม่ดีนะ
เอาไม่ไม่ใช่นะเอาไม่ใช่
ไม่ใช่แบบนี้ไม่ แต่ไม่เข้าใจครูเม้งชอบ ขโมยของในตู้เย็นกินอ่ะคืออะไรอ่ะครูเม้งมาทีไรขโมยทุก
เดี๋ยวครูเม้งต้องซื้อของมาใช้ด้วยนะที่แอบหยิบของเรากินน่ะ
พอดี พอดีเม้งหิว เดี๋ยวเราซื้อข้าวหลามมาให้
อืม
อ๋อ
อ๋อ
ใช่ครูเม้ง
เราไปสอนที่ชลบุรีเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปซื้อมาให้
อ๋อเป็นครูที่ชลบุรีใช่ไหม
ใช่
อืมอืมอืมก็เดี๋ยววันนี้
ใช่
เรามาปิดคลาสเราร้องเพลงกันดีกว่าเนาะ
เราก็แต่เริ่มก่อน
พี่เต๋าเริ่มก่อนเลย
ร้องไม่เป็นอ่ะ นี่คือสิ่งสำคัญที่เรา ไม่เป็น
ด้วยกัน
เออ
คุณเม้งร้อง
สิ่งอื่นใน
ใน
ใน
นั้น
นั้นมัน
นั้น มันยัง
ยัง ไม่มา
ไม่มาถึง
ถึง บอกได้แค่นี้
ออกได้
ใจที่มีเอาสื่อสารเนาะเราสื่อสาร
เออเออเรา หัวชัดเลย
อ่ะโอเควันนี้ก็สนุกกันมากพอแล้วล่ะ
อืมอืม
ไม่ไม่
เอาหัวหน้าห้อง
วันนี้เราก็จะไปแล้วเนาะอืม
อืม
พี่เต๋าอยากเต้นไหม
อืมอยากให้พี่เต๋าจริงๆอ่ะมาร้องเพลงให้ฟังอ่ะ
แต่ว่าจริงๆปูไม่อยากเต้นแต่ปูขึ้นไปแบบเอ๊ะ
อืมอืม
ปูบอกปูไม่เอาปูไม่เอาแล้วปูตามใหญ่เลยนะ
อืม ผมไม่หยุดอ่ะ
ปูตอนแรกไม่เอาตอนนี้ไม่หยุดเลยไม่เอา
เออ ผมบอกไม่เอาไม่เอาไม่เอามาเร็วไม่เอาไม่เอาไม่เอาขึ้นไปเฮ้
ไม่เอาขึ้นไป
เฮ้เฮ้
ปูไม่หยุดเลยวันนั้นอ่ะ อ่าเป็นไงบ้างวันนี้เด็กๆโอเคนะคะพี่เต๋า
อืมโอเคค่ะแก๊งก็ทำเต็มที่แหละวันนี้ก็วันสุดท้ายแล้วเนาะ
มาเนาะ
อืม
ไปควรโลไหม
ไปขวดโหลเออเนาะดีดีดีขวดโหลเขียนอะไรเข้าไปกันบ้างเนาะ
แต่ว่าถ้ามันกับ
อืมอืม
อืมต้องรอครบสิบสองคนก่อนครูเต๋า
ใช่ใช่
อ่ะโอเคหัวหน้าห้องคะ มาริว
อ๋อนักล่าฝัน
เบนอยู่ไหน
นักล่าฝัน
เออ อ่ะโอเค
โอเคจบ
บ๊ายบายไว้เจอกัน
จบแล้วครับ
พวงมาลัย
รองเท้าฟิตเนสเข้ามานะไม่ไหวแล้วนะ
โอ้ยเอม ฉันจะอ้วกอ่ะนี่นี่ Class Acting เขาขนาดนี้เลยเหรอ
มันแค้นใจมากแล้วคุณรถทำด้วย
แทบอ้วก
นางแค้นจริงว่ะ
นางแค้นมาก อืมนางบอกว่า ไม่ชอบ
สังเกตไม่ฉันถืออีทุก ไม่จบไม่สิ้นนะอีครูคนนี้เนี่ย
อ่ะโอเคก็จบไปแล้วเนาะกับซีซั่นนี้นะใจหาย อ่ะ ก่อนเราจะลาจากกันไปนะ เดี๋ยวเรามามีพิธีเล็กๆน้อยๆแล้วกันเนาะจะได้แบบกระชับสัมพันธ์มากขึ้น ก่อนที่เราจะทำกิจกรรมนี้เด็กๆครูฝากไว้อย่างหนึ่งนะ เราออกไปจากบ้านเนี่ยเราก็จะมีโอกาสได้เจอกันน้อยลงกินนอนเนี่ยเราก็จะอยู่ด้วยกันน้อยลง ครูขอ ใครอาจจะทำได้หรือบางคนอาจจะทำไม่ได้ก็ได้แต่ขอให้เราคิดถึงกันให้มากๆขึ้นแล้วกันเนาะแทนเวลาที่เราอยู่ด้วยกันนะ อ่ะโอเคเดี๋ยวเราไป สนุกไหมกับพิธีการอันนี้อาจจะสนุกนะอ่าโอเคเดี๋ยวขอเตรียมการแป๊บนึงเดี๋ยวให้ทีมงานเตรียมการแป๊บนึงแล้วกันเนาะแล้วเดี๋ยวไปสนุกกับพิธีการนี้กันโอเค
จริตดก
นี่เธอเป็นอย่างนี้เหรอ
ฉันเป็นอย่างนี้เหรอ ในสายตาของมันมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
นี่เธอเป็นอย่างนี้
กี่ฝ่าย
ใช่ใช่
แล้วก็
ชุดมันก็ยังหา
แล้วก็กางเกง
ตลกไม่หาชุด
แล้ว
จริง
แล้วมันทำอย่างนี้ด้วย
มันรวมกันของเด็กผู้ชาย
งงมากค่ะไปเตรียมตอน
นางจำนางจำทุกอย่างนะคะ
ขอได้หมดเลยอะ
โอ้ยอีแม็ก
โอ้ย